เสียงสัญญาณดังขึ้นแล้วพระสงฆ์หมู่ใหญ่พร้อม อีกหน่อยท่านเจ้าอาวาสพระครูโอภาสใจกันตรงนั้นก็จะลงเหมือนกันแต่ขึ้นไปเลย เราย้ายตามสถานการณ์ย้ายตามสถานการณ์ ถ่ายภาพถ่ายส่งวิดีโอไปทั่วเนี่ยถ้าต้องเป็นเนื้อที่ให้โยมเนี่ย มาที่ โศกหมานเหลือเกินมอดซ่อนเราสมบูรณ์แท้มาจากทั่วสารทิศเลยครับ แผ่นทอง มันอยู่บ้านผู้ จะปิดทองสุดท้าย ก่อนที่จะยกนะเตรียมเลยนะ เจ้าภาพช่อฟ้าเจ้าภาพเสวตฉัตร และญาติโยม ท่านต้องเป็นผู้ปิดทองทีหลังก่อนที่จะยกช่อฟ้านาวาสวรรค์ปิดทองช่อฟ้า ตอนนี้อยู่ที่ไหน โยมแม่ติ๋มอยู่ไหน โยมแม่ จะไปนั่งรีเพื่อช่อฟ้าเจ้าภาพมันนี่มือแดงกันยังไง นี่ก็สีอื่นเนาะแม่เนาะแม่ติ๋มไปไหนเราโยมแม่ติ๋มน่ะ ต้องเป็นคนปิดทองช่อฟ้าคนทีหลัง แล้วยกถึงจะได้ยกช่อฟ้า ช่อฟ้านาวาสวรรค์เสวตฉัตรนี่พวงมาลัยจะเอาขึ้นไปด้วย เราจะ ปรึกษาภายในโยมพ่อเปียก เราจะมีสมภารให้ท่าน เอาขึ้นทีละอันโยมพ่อ หันหน้ามามีในพ่อ ต้นหัวนะครับ หัวฉบับ
หยอดลงตู้แล้วลูกหยอดลงตู้เลยแล้วมารับเอาเหรียญไปหยอด ใส่บาทใส่บาทรอ แม่ใส่เลยใส่ทั้งสองคนเลยอ้าวคนละอันเลยนี่
โยมแม่ติ๋มและทีมและญาติโยมเจ้าภาพฝ่าย ช่อฟ้านาวาสวรรค์ฝ่ายเสวตฉัตร ทั้ง7ชั้น เสวตฉัตรนี้ มาปิดทองเป็นคนสุดท้าย ก่อนที่จะยกช่อฟ้าขึ้นสู่สวงสวรรค์พร้อมกับเจ้าอาวาส ถ่ายภาพหน่อยเจ้าอาวาสปิดทองช่อฟ้าทุกทีทำไมไม่ถ่ายภาพอาวาสโยมไปไหนมาถ่ายภาพสิเจ้าอาวาสกำลังเจิมช่อฟ้าอยู่นั่นน่ะ มาถ่ายภาพตรงนี้เลย หัวมัน มานี่ จะไปคล้องเสาเหล็กเต้นไปเด้อเวลายกช่อฟ้ายกเต้นไปนั่งเด้อนะ คล้องเสาเหล็กแล้วนะ ท่านเจ้าอาวาสพระครูโอภาสชัยรังสี กำลังเจิมช่อฟ้าอยู่ จากนั้นก็เป็นเจ้าภาพไว้เป็นประวัติศาสตร์ไว้เลยถ่ายภาพเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ นี่คือพิธียกช่อฟ้า ที่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่เจริญพระท่านพระครูโอภาสชัยรังสี กำลังเจิมช่อฟ้าทั้ง5ช่อฟ้าและเสวตฉัตร อันนั้น รอแป๊บหนึ่งกำลังถอด ไฟกระพริบออก กันเอาหัวขบวนมา ของเลยของเลย ในขณะยกช่อฟ้าจากทีมงานนายช่างเปียก โยมจะอย่าดึงได้สายสิญจน์เด้อให้ปล่อยให้ไหลลื่นๆไปพร้อมกันในวันดึงสู่นาสู่หลังเจ้าดึงไปเจ้าฝ้ายจะขาดทันที ให้ต่ออันนี้ต่อสุดท้ายนะนี่อันนี้ต่อสุดท้าย โยมพ่อเปียกอันนี้ต่อสุดท้ายขบวน ไปต่อสุดท้ายคุณพ่อเสียไปนี่จะงงต่อสุดท้าย ไม่ใช่มันมีหัวขบวนอยู่นี่ไงคุณพ่อไปก่อนแล้วก็ ไปกับช่อฟ้า ให้ป้ายไหลลึกๆไปกับช่อฟ้าด้วยโยมพ่อเด้อ ดึงป้ายไม่ได้ ดึงป้ายไม่ได้เลยให้ป้ายไหลตลอดเวลา ย่านไฟลุกมือของไม่เปียกไม่รับสักบาทสักสตางค์ปัจจัยแถมชอบอันนี้ช่อฟ้าตรงนี้นะ ให้เจ้าอาวาสขึ้นชัยมงคลคาถาแล้วก็ตั้งนะโมแล้วก็สวดชัยยันโตเลย
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ได้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เท่าไหร่
มือละครังมือละครังเตรียมด้วยอีกเท่าไหร่อีก9 นาทีเหรอติดหมดแล้วติดหมดแล้วพ่อเปียกติดหมดแล้ว
โอ้ย9 นาที
เวลาสมควรก็เป็นมงคลแล้ว
เป็น
มือละครัง
เวลา ที่เป็น ระฆัง
กำลังจะ
กอง กอง คือ
เมื่อเจ้าอาวาสตั้งนโมคณะสงฆ์ก็จะตั้งนโมพร้อมกับเจ้าอาวาสเมื่อเจ้าอาวาสตั้งนโมจากนั้นก็สวดชัยมงคลคาถา ไหนส่งเสียงระฆังหน่อยสิ
ระฆัง
ยังไม่มี
บ่มีเสียงแสดงว่าบ่พร้อมนี่ค่ะมีเสียงแสดงพร้อม
ไม่มีเสียงระฆังแสดงว่าไม่พร้อมนะไหนฟังเสียงระฆังหน่อยสำคัญมาก
เอากองมาแล้วระฆังมาแล้วกอง ตึ้ง กองตึ้ง ตึ้ง โอ้ผมก็ลง
กองกอง
โอ้บ่ได้ตึ้งเสียงกองบ่ได้ตึ้ง
เสียงกองได้ยินไหม
ตึ้งกอง เอ
น่ะ
อแสดงว่าได้มาแล้ว
เอานิมนต์นิมนต์นิมนต์ เหลือเวลาเท่าไหร่ พร้อมที่เวลา เอาเชือก
อ้าวเมื่อพร้อมแล้ว นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยันสุชยมัง คะเรอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัมปันโตปโม ตติสุนัข ตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทังขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังขินังปทังขินังมโนกัมมังปเน เตเตปทังขินาปทังขินานิกาตวานะลพันตเต ปทังขิเตชยันโตโพธิยาโมเล สังกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโย โหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเส สัพพพุทธานังกังคัมปันโตปโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโห โตจะสุเยสังพระมจาริสุปทังขินังกายกัมมังวาจากัมมังป
ทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกัตตวานลพันตเถ ป ทักขิเน ช่อฟ้าช่อเอกก็ขึ้น สู่อาคารศาลาการประเรียนตอนนี้ช่างกำลังประกอบ ก็สักครู่เราจะยกก็ คุณอัศดาง วงศ์เรืองศรี น้องปอนน้องปูนพร้อมด้วยครอบครัว
เจตนารมณ์เลย โอ้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เอาลงมาเลยกดลงมา อันนี้ เอาเงินกับเจ้าอาวาสก่อนยกจะพุ่งไปเอาเงินเจ้าอาวาสก่อนเอาพานมาอาจารย์น้อย
สักยานังนันทิวัต
กโน
เอวังกวังเวชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปะทวิโป
คะเล
อภิเสเกสัพพพุทธานังอังคาปันโตปโมทะเตสุนังคันตัง
สุมังคลัง
สุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โต จสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทา
คินา
นิกาตวานรพันตเถ ปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลส
กยานัง
นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง
หะเร
อปราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสก สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตัง
สุมังคลัง
สุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย
ทัง
พระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโน
กัมมัง
ปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวันนรพันตเท ปทาคิเน
โอ้ยงามมากจริงๆโยมเอ้ย อ่ะถ้างั้น
อันนี้ฉัดไง
โอเลสากยา นังนันทิวัตโน เอ วังกวังวิชโย โหหิจยาสุจยมังคะเร อปราชิตาปันลังเกสีเสปทวิโภ
คะเล
อภิเส เกสัพพพุทธานัง กัมปันโต ปโมน
ตติ
สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจาก
ัมมัง
ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวันนลพันตเทป ทาคิเน ชยันโตโพธิยามูเล
สาก
ยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย
โหหิ
ชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเส
ปัท
วิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปันโต
ปโม
ตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโห
ติทัง
สุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทา
ทินังกาย
ยกัมมังวาจากัมมังปทา ขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทา
ขินา
ปะทาขินานิกาตวานรพันตาเท ปะทาขิเน
บางหนึ่งคือบริยินเสียงกล่องช่อฟ้าทั้งสเวตชาดูปั๊บนี่ ความสวยเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยตอน
เทวะทโน เอ วังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเล
อัปปรา
ชิตาปัลลังเกสีเส ปะทวิโป คะเลนะวิเส เก สัพพพุทธานังอา คัมปันโต ปะโม
ตติสุ
นาคันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโห
ติทัง
สุขโนสุโมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทา
ทินัง
กายกรรมังวาจากรรมังปะทังทินังปะทังทินังมโนกัมมังปณิทิเต ปะทังทินาปะทังทินานิกาตวานรพันตาเท ปะทังทิเน
จั่วหน้าบันนะครับ
ของสวยของงามต้องแผ่กระจายออกไปฝีมือของเรา ท่านเขามาติดต่อท่านเจ้าอาวาสนี่ท่านเจ้าอาวาสอนุ
ชยันโต โพธิยาโม เล สากยา นังนันทิวาจโน เอ วังตวะวิชโย โหหิชยันสุชยมัง
คะเล
อปราชิตาปัลลังเกสีเสปะทวิโป คะเลนะวิเส Ete sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto
ca suyiṭṭhaṃ
brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ
manokammaṃ
paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ
Balaṃ.
สาธุ Jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke.
มันมีนางเอกหมอลำบ่จัง
เจ้าอาวาสโดยตรง เราต้องกล้าทานนะโยม ของสวยๆ งามๆ เนี่ย ให้กระจายออกไป ถ้าเกิดสวนอาหารเข้ามาติดต่อ เขาเรียกว่าเหมา ต้องกล้าทานของงามเด้อแม่เด้อ อย่าแพงไว้เฮ็ดแล้วให้เขาชื่นชม
มันมีนางเอกหมอลำบ่จัง